ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับในตอนนี้ก็จะพูดเรื่องอุทุมพริกาสูตร หรือว่าวิธีปฏิบัติพระกรรมฐาน เป็นการตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับนิโครธปริพาชก สำหรับแนวการปฏิบัตินี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะว่าเป็นคำสอนโดยตรงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีต้องละให้เด็ดขาด สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าดีทำตามนั้น อย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน จะเข้าถึงพระนิพพานได้ตามที่ท่านต้องการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องราวการแนวปฏิบัติพระกรรมฐานที่ทำมาแล้วสิบสองคัสเศษ ตอนนั้นทำในเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมาก เสียงก็ไม่ดี และตอนนั้นที่ทำขึ้นมาก็เพราะว่าคิดว่าตัวเองอาจจะตาย ถึงแม้ว่าเวลานี้ก็ยังไม่ดีนัก อาการดีขึ้นบ้างนิดหน่อย ก็มาฟังตอนที่แล้วมาคนที่จะตายพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็พูดตามอารมณ์ของตัวเอง นั่นก็หมายความว่า ในเมื่อตนเองไม่ไว้ใจตนเอง คิดว่าตายแล้วจะไปที่ไหน เวลาพูดออกมามันก็พูดจากใจ ตั้งใจให้บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามนั้น แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเกินกำลังของบรรดาท่านพุทธบริษัท จึงขอปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ ไม่ใช่เฉพาะเนื้อเรื่อง ที่แล้วแล้วมาเล่าเรื่องความประวัติความเป็นมายาวไป บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะจับ การปฏิบัติได้ยากหัวข้อการปฏิบัติได้ยาก ฉะนั้นถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใด นำเอาคัดเศษชุดก่อนมีทั้งมีสิบสอง สิบสองคัดเศษ ไปแล้วถ้ามีความประสงค์จะมาเปลี่ยนใหม่ขอให้เจ้าหน้าที่ยอมให้เปลี่ยนทันที ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ก็ยังไม่หายป่วย แต่ว่าอาการดีขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหก บอกวันเวลากันไว้ว่าบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อไร ความตอนนี้เขาตัดท้องเรื่องในเกี่ยวกับการปฏิบัติทันที ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังถ้อยคำของนิโครธปริพาชก กับท่านสันฐานกบดีคุยกัน ซึ่งพระองค์เสด็จประทับอยู่บนยอดเขาคิชกูฏ ทราบเรื่องราวดีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้เสด็จเหาะมาจากยอดภูเขาคิชกูฏ แล้วก็มาเดินอยู่ในที่ใกล้ ครั้นนิโครธปริพาชกนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เข้าไปในสถานที่พัก สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงตรัสถาม ว่าเวลานี้สองคนคุยกันในเรื่องอะไร นิโครธปริพาชกก็บอกตามความเป็นจริง ว่าข้าพระพุทธเจ้าอยากจะถามพระองค์ ว่าการปฏิบัติเพื่อเป็นการละกิเลสตัดให้เป็นสมุจเฉทประหาร จะทำยังไงจึงจะบริบูรณ์ทำแบบไหนจึงจะไม่บริบูรณ์ นี่ขอตัดเป็นใจความชัดๆเพราะว่าตามภาษาบาลีเธอก็ฟังก็ไม่ถนัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่านี่ดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ เป็นคนเปลือย คำว่าเป็นคนเปลือยนี่เป็นศาสนาเชนในอินเดียที่เราเรียกกันว่าอาเจลกก็ได้เชนก็ได้ แล้วก็ไร้มัญญาต ไม่ปฏิบัติในมัญญาตที่ดีไม่สำรวมร่างไม่สำรวมมัญญาต เลียมือ เขาเชิญให้รับอาหารก็ไม่มา เขาเชิญให้หยุดก็ไม่หยุด ไม่รับอาหารนี่ก็นำไว้นำมาไว้ก่อน นี่หมายความว่าเขาอาหารมาตั้งไว้ก่อนเวลาเดินมาเนี่ย เขาจะต้องออกมาพอดีถ้าเขาตำมาก่อนไม่ยอมรับ และไม่รับอาหารที่เขานำมาเฉพาะ นั่นหมายความว่าอาหารที่เขานำมาเฉพาะชิ้นเดียวภาชนะเดียวเพื่อองค์เดียวไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับอาหารที่เขานิมนต์คือเขานิมนต์ให้ไปฉันอาหารที่ไหนก็ไม่ไป แล้วก็เขาไม่รับอาหารจากปากหม้อ นี่ก็หมายความว่าถ้าข้าวเขาตั้งไว้แล้วเอาข้าวข้าวมาจากปากหม้อที่จะไม่ยอมรับ หรือตักจากปากหม้อเดียวนั้นไม่ยอมรับ ไม่รับอาหารจากหม้อข้าว หมายความว่าเวลาที่เขาจะใส่บาตรยกมายกหม้อมาทั้งหม้อไม่ใส่ขันอันนี้ไม่ยอมรับ และก็ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมธรณีประตูนำมา นั่นหมายความว่าก่อนที่นำมาเขายืนคล่อมธรณีประตูอยู่ ไม่ยอมรับ และก็ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่องคล่อมครกครกนำมา ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมสากนำมา หมายความขณะที่เขายืนลอยใส่บาตรเนี่ยก็ยืนคล่อมอยู่อันนี้ก็ไม่ยากนัก ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมท่อนไม้นำมา ไม่รับอาหารของคนสองคนที่กำลังบริโภคอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้ของที่เขากำลังกินอยู่เขาเตรียมตัวไว้แล้ว แต่ว่าเขานั่งกินอาหาร กันอยู่รออยู่ก่อนเพราะมันหิว ของใส่ขันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ยอมรับ ไม่รับอาหารของหญิงที่มีครรภ์ หญิงมีครรภ์ใส่บาตรไม่ยอมรับ ไม่รับอาหารของหญิงผู้กำลังให้ลูกดื่มนม เข้าใจไม่ยาก ไม่รับอาหารที่เขานัดแนะทำกันไว้ก่อนมาด้วยเขาเตรียมการ อย่างเวลาตรุษเวลาสงกรานต์เขาจะทำบุญเขานัดกันว่าเราจะทำอย่างนั้นเราจะทำอย่างนี้เพื่อถวายพระอันนี้ไม่ยอมรับ ไม่รับอาหารในที่ซึ่งสุนัขได้รับเลี้ยงดู หมายความว่าเขาเลี้ยงสุนัขอยู่แต่ของเขาเตรียมไปแล้วเขาของมาใส่บาตร ของนั้นไม่ได้เลี้ยงสุนัขแต่ก็ไม่ยอมรับ ไม่รับอาหารที่แมลงวันตอมเป็นกลุ่มๆอันนี้ก็น่าจะจะน่าจะไม่รับนะ แล้วก็ไม่กินปลา ไม่กินเนื้อ ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มเมรัย ไม่ดื่มยาดอง เขารับอาหารที่ เรือนหลังเดียว แล้วก็กินคำเดียว รับอาหารจากเรือนสองหลังแล้วกินสองหลัง เรื่อยไปจนกระทั่งรับอาหารจากเรือนเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำขอโทษ รับอาหารจากเรือนหลังเดียวกินคำเดียวรับเรืออาหารจากเรือนสองหลังกินสองคำ เรื่อยไปรับอาหารจากเรือนถึงเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังอัตภาพ ด้วยอาหารในถาดน้อยๆใบเดียวบ้าง เวลาจะกินใส่ถาดเล็กๆใบเดียวบ้างสองใบบ้างสามใบบ้างสี่ใบบ้างถึงเจ็ดใบบ้าง และกินอาหารที่มีระหว่างเว้นวันหนึ่งบ้าง คือกินวันเว้นวันบ้าง กินวันเว้นสองวันบ้างกินวันเว้นถึงเจ็ดวันบ้าง เป็นผู้ประกอบด้วยความขวนขวายขวายในการบริโภคภัตที่เวียนมา มีระหว่างเว้นตั้งแต่กึ่งเดือนเช่นนี้บ้าง นั่นหมายความว่าของที่เขาจะนำมาถวายกินไปครั้งหนึ่งคือเว้นไปครึ่งเดือน วันนี้เขาเอานำแกงเผ็ดมาถวายกินแกงเผ็ดวันนี้ ภายในอีกสิบห้าวันจะไม่ยอมกินซ้ำอย่างนี้เป็นต้น เขาเป็นผู้มีผักดองเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะผักดอง กินเฉพาะข้าวฟ่างเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะลูกเดือยเป็นอาหารบ้าง กินเฉพาะกากข้าวเป็นอาหารบ้าง มียางหรือสาหร่ายเป็นอาหารบ้าง มีรำเอากินเฉพาะรำเป็นอาหารบ้าง กินเฉพาะข้าวตังเป็นอาหารบ้าง กินเฉพาะกำยานเป็นอาหารบ้าง แล้วก็มีหญ้ากินเฉพาะหญ้าอย่างเดียวเป็นอาหารบ้าง กินขี้โคเป็นอาหารบ้าง กินเหง้า และผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง ไม่บริโภค ผลไม้ที่หล่นเอง อ้อขอโทษ บริโภคเฉพาะผลไม้ที่หล่นเอง เป็นอาหารบ้าง เขานุ่งผ้าป่านโดยเฉพาะบ้างคือผ้าอื่นไม่นุ่ง หรือว่าผ้าแกมกันคือผ้าป่านบ้างผ้าอะไรบ้างผสมกันก็ใช้ได้ นุ่งผ้าห่อศพบ้าง นุ่งผ้าเฉพาะผ้าปังสกุลบ้าง นุ่งเฉพาะผ้าเปลือกไม้บ้าง นุ่งเฉพาะหนังเสือบ้าง นุ่งเฉพาะหนังเสือที่มีเล็บ อยู่ครบบ้าง นุ่งผ้ากากรองบ้าง แล้วก็นุ่งเปลือกผ้าที่ทำด้วยเปลือกปอกรองบ้าง แล้วก็นุ่ง ผ้าผลไม้กรองบ้างนุ่งผ้ากำพลทำด้วยผมขนบ้าง นุ่งผ้ากำพลที่ทำด้วยขนสัตว์บ้าง ผ้าแล้วก็นุ่งผ้าที่ทำด้วยขนปีกนกเขาบ้าง เป็นผู้ถอนผมและหนวด นี่หมายความหนวดก็ดีผมเขาก็ดีของเขานะไม่โกน เขาใช้วิธีพยายามถอนให้มันหมดไป นั่นบอกว่าคือประกอบในการขวนขวายในการถอนผมและการถอนหนวด ค่อยๆถอนถอนกว่าจะหมด เป็นผู้ยืนคือห้ามอาสนะบ้างนั่นหมายความว่ายืนไม่นั่ง ยืนอย่างเดียวไม่นั่ง แล้วผู้นั่งกระยงโดยเฉพาะบ้างคืออย่างวิธีอื่นไม่นั่งนั่งเฉพาะกระยงอย่างเดียว และคือประกอบความเพียรในการนั่งกระยงบ้างหมายความว่าต้องยับยั้งพยายามทุกอย่าง ถ้ามันจะเพลียมากแล้วก็ตามไม่ยอมหยุดจะกระยงอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้นอนบนหนามคือสำเร็จการนอนบนหนามบ้างคือเอาหนามมาปูนอนเป็นการทรมานตัว แล้วก็เป็นผู้นอนบนแผ่นกระดานบ้าง สำเร็จการนอนบนเนินดินบ้างคือนอนเฉพาะบนเนินดินบ้าง เป็นผู้นอนแต่แข้งข้างเดียวบ้าง เป็นผู้หมักหมมไปด้วยธุลีบ้างคือปล่อยให้ตัวเปื้อน มันจะเปื้อนมันจะเปื้อนยังไงก็ตามก็ไม่ยอมที่จะ ไปอาบน้ำอาบท่าปล่อยมันตามเรื่องคือไม่ถือร่างกายไปสำคัญ เป็นผู้อยู่กลางแจ้งโดยเฉพาะบ้างคือไม่เข้าในร่มฝนตกฟ้าร้องไงก็ช่าง เป็นผู้นั่งบนอาสนะตามที่ ลาดไปบ้างหมายความว่า ใครเขาปูให้ยังไงก็นั่งอย่างนั้นบ้างอันนี้รู้สึกเพลานิดหนึ่ง เป็นผู้บริโภคอุจจาระบ้าง นี่แย่หน่อยนะ เป็นผู้ห้ามน้ำเย็น คือว่ากินเฉพาะน้ำอุ่นบ้าง อาบน้ำวันละสามครั้งบ้าง คือประกอบในการอาบน้ำวันละสามครั้งนะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่าดูก่อนนิโครธะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นอย่างไร ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะเป็นการหน่ายที่บริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์ อันนี้พระพุทธเจ้านำมาปฏิปทาของพราหมณ์ ไม่ใช่ของทางพุทธมาพูดกันนิโครธะ กล่าวไปหมดแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดีครบถ้วนไหม นิโครธปริพาชกก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาป เป็นการหน่ายบาปที่ไม่บริบูรณ์พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ เรากล่าวว่าอุปกิเลสมากการหน่ายบาปด้วยวิธีนี้ นี่ก็หมายความว่าวิธีที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดในบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายโปรดทราบ วิธีทั้งหมดที่ทำมาแล้วเขาจะดีเขาจะไม่ดีเป็นประการใดก็ตาม อันนี้ผมก็ไม่ขอวิจารณ์ เพราะว่าเป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าการทำอย่างนั้นเป็นอุปกิเลส ไม่มีข้อไหนที่จะนิยมว่าดีเลย แต่ก็มีบางข้อที่ยังเขาไม่กินเหล้าขอโทษดังปึงปังทั้งเสียมันหล่น ไม่กินเหล้าก็ดี อย่างนี้เป็นต้นไม่กินอาหารที่แมลงวันตอมก็ดี ความจริงก็รู้สึกว่าจะดี แต่ก็พิจารณาปฏิปทาแล้วทั้งหมด เป็นอัตตกิลมถานุโยค ทำเฉพาะเรื่องทางกายอย่างเดียวไม่ปรับปรุงทางใจ ขืนทำไปอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ติดในโลกธรรมแปดประการคือนิยมในการสรรเสริญเป็นต้น แล้วก็มีกับความรู้สึกว่าจะมีมานะถือตัวถือตนมาก ถือว่าฉันเนี่ยทำได้ดีที่สุด ทำได้ประเสริฐที่สุดใครทำชั่วฉันไม่ได้ ฉะนั้นขอบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายและบรรดาญาโยมผู้บริษัท ที่ปฏิบัติพระกรรมฐานอย่าปฏิบัติตามนั้น ถ้าทุกท่านเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าถ้าไม่เชื่อก็เป็นหน้าที่ของท่าน นี่ก็โปรดทราบขบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายโปรดทราบ ว่าถ้อยคำในอุทุมปริกาสูตรนี้ ให้ถือเป็นระเบียบปฏิบัติของพระในสำนักนี้ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงว่าไม่ดีต้องพยายามละ สิ่งใดดีพยายามทำตามนั้น แล้วก็ทั้งยังละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งอยู่แค่ใจขันใช้ขันติบารมีอดทนเข้าไว้ แล้วใช้วิริยะบารมีห้ามปราม อย่าให้มันไหลมาทางกายและวาจา ถ้าทำไม่ได้อย่างนี้นะครับก็นิมนต์ออกไปเถอะ นั่นหมายความยังตัดไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ว่า เป็นได้เพียงว่าถ้ายังตัดไม่ได้ ก็ยับยั้งจะให้ไหลมาที่ปาก อย่าให้มันไหลมาถึงกายคือปากอย่าพูดตามอารมณ์ชั่ว กายอย่าทำตามอารมณ์ชั่วให้มันอยู่แค่ในใจ ไม่ช้ากิเลสทั้งหลายเหล่านี้ก็จะสลายตัวไป นี่ก็ต่อของท่านไปตอนนี้คงจะไม่จบ อีกตอนหนึ่ง ท่านกล่าวว่าตอนนี้ว่าโดยปกิเลสของบุคคลผู้มีตบะ นี่ก็หมายความว่าผู้มีตบะคือมีความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปถูกต้อง แต่ว่ากำลังใจเสีย ทำถูก แต่กำลังใจเสียก็ฟังต่อไปใช้ไม่ได้อีกมันใช้ไม่ได้อีก เสียงผมก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังขาดตอนอยู่แต่ก็พยายามทำ เพราะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาการไข้มันดีขึ้นมันจะตายหรือไม่ตายก็ไม่ทราบเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ทำคุยกันต่อไปว่านิโครธปริพาชกทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส อุปกิเลสมาก มากอย่างในการหน่ายบาปด้วยตบะที่บริบูรณ์แล้วอย่างนี้ เป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ นี่ก็หมายความเขาถามต่อนะ ว่าคนที่ปฏิบัติไอ้ตบะคือความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปให้บาปให้เราร้อน คือหมายความพยายามตัดกิเลสจริงๆทำถูกจุดแต่กำใช้ไม่ได้ ขอได้ฟังตามนี้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะคือมามีความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปให้เร่าร้อนในโลกนี้ ย่อมถือมั่นตบะ เขาเป็นคนผู้ใจดี มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตบะ แม้ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะดีใจ มีความดำริบริบูรณ์ ด้วยตบะนั้นนั่นแหละ ย่อมเป็นอุปกิเลสกับบุคคลผู้มีตบะ นี่ก็หมายความว่าทำน่าถูกแล้วเต็มใจทำแต่ว่าไปปักจุดอย่างเดียวว่าเราทำอย่างนี้จึงจะบรรลุมรรคผล เป็นว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเมื่อบุคคลมาแนะนำและไม่ยอมพลิกแปลง แต่ถ้าบังเอิญตบะคือความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปทำลายกิเลสนั้น มันเป็นกำลังกำลังใจที่อ่อนไม่สามารถทำลายกิเลสได้กิเลสก็เลยไม่หมดไป อย่างนี้ถือว่าทะนงตนเกินไปถือตนเกินไปใช้ไม่ได้เป็นกิเลส ข้อต่อไปท่านตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ ย่อมถือมั่นตบะ เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นด้วยตบะนั้น แม้ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะ ยกตนข่มผู้อื่นด้วยตบะนั่นแหละย่อมเป็นอุปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ นั่นก็หมายความว่าการทะนงตน ตนประพฤติอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลส แต่ว่าอย่าเผาหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบ แต่กับท่านนงตนข่มขู่ผู้อื่นว่าบุคคลอื่นนั้นดีสู้ฉันไม่ได้ อย่างในเวลาในปัจจุบันนี้เราก็เห็น เห็นมีอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เวลาไปพูดที่ไหนคนด่าคนนู้นบ้างปริบริพายคนนี้บ้างคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีบ้าง ใครไหว้เทวดาไหว้หมาดีกว่าบ้าง อะไรพวกนี้เป็นต้น ไอ้นี่นะก็ถือว่าเป็นการทะนงถือตัวในเรื่องตบะข่มขู่คนอื่นคนอื่น รวมความว่าข้อนี้ผมเห็นว่าเป็นกิเลสที่หยาบที่สุดไม่ใช่กิเลสเล็กน้อยเลย พูดต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือตบะย่อมถือมั่นในตบะ เขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นโดยตบะนั้น เขาเป็นผู้ดีใจมีความดำริบริบูรณ์ ด้วยลาภสักการะสรรเสริญ แม้ข้อที่มีผู้มีตบะดีใจ มีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาภสักการะและสรรเสริญนี่แหละย่อมเป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เห็นชัดที่พระเจ้าทรงตรัสนี่เป็นการติดในโลกธรรม บุคคลที่จะละกิเลสจริงๆเนี่ยเขาต้องละโลกธรรม ลาภก็ดีสรรเสริญก็ดี ถ้าเราไปติดก็ถือว่าเป็นผู้มีกิเลสท่วมตัว ผมก็อยากจะพูดว่ามีกิเลสเลยหัว เสียงผมก็ยังไม่ดีนักนะครับยังแหบมาก แต่ว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโลภะความโลภมันก็เป็นของไม่ดีเราติดในลาภกิเลสมันก็จม มันก็เต็มปลักในร่างกายติดในสรรเสริญที่พระเจ้าทรงตรัส ลาภ ลาภยศสรรเสริญสุขเป็นโลกธรรม ถ้าเราติดนั่นก็มีความทุกข์ลาภที่เรามีมาได้แล้วมันก็เสื่อมหมดไปได้ ถ้าเรายินดีในการได้ไล่ลาภไม่ช้ากำลังใจก็ต้องเสียใจสะดุดใจเมื่อลาภหมดไป คำสรรเสริญก็เช่นเดียวกันคำสรรเสริญไม่ใช่ของดี ถ้าเราติดในคำสรรเสริญเราก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าไม่มีใครเขามานั่งนั่งตั้งตานั่งสรรเสริญเราตลอดวัน คนที่เขาสรรเสริญเราได้เขาก็ติเราเราได้ ฉะนั้นจงจำไว้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านินทาประสังสาเป็นธรรมดาของชาวโลก ชาวโลกทั้งหมดเกิดมาต้องพบนินทาและสรรเสริญ นี่ท่านมาติดลาภติดสรรเสริญก็เป็นอุปกิเลสอย่างหนัก เห็นจะพอมีแล้วมั้งพอมีไหม ฟังฟังตามวิทยุพอจะพอได้ยินบ้างละมั้ง พระองค์ทรงตรัสต่อไปว่านิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ ย่อมถือมั่นตบะ เขาให้ลาภสักการะและสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตบะนั้น เขาย่อมย่อมยกตนข่มผู้อื่นด้วยลาภและสักการะและความสรรเสริญนั้น แม้ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะ ยังลาภและสักการะและสรรเสริญให้เกิดขึ้นด้วยตบะนั้นยกตนข่มผู้ ยกตนข่มผู้อื่นด้วยลาภและสักการะสรรเสริญอย่างนี้ย่อมเป็นกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ นั่นหมายความทั้งลาภทั้งยศทั้งสรรเสริญสุข มีความเพียร หรือพูดกันง่ายๆว่าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา หรือท่านที่เข้ามาเจริญพระกรรมฐานที่ใดที่หนึ่งก็ตาม ทำแล้วคนก็มีความเคารพนับถือ เขาให้ลาภมาก เขาสรรเสริญมากสมัยนี้ก็ต้องมียศด้วย มิตรมียศถาบรรดาศักดิ์ก็เลยไอ้ลาภก็ดีคำสรรเสริญก็ดียศก็ดีไปข่มขู่คนอื่น ว่าเธอในชู้สู้ฉันไม่ได้นะ ฉันเป็นพระครูนะ ฉันเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรม ชั้นพรหมและชั้นสมเด็จ หรือเป็นสมเด็จพระสังฆราช ไอ้นี่ไม่ได้ปรามาสนะแต่ว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเด่นกว่าบุคคลอื่นในเรื่องนี้ท่านถือว่าไม่กิเลส นี่ก็บางท่านคิดว่านี่ฉันเนี่ยลาภสักการะเยอะใครๆก็ให้ฉันมาก ใครๆสู้ฉันไม่ได้หลงในลาภสักการะ ในลาภสักการะไปข่มขู่คนอื่น ว่าท่านหากินไม่ได้ทำไม่ถูกใจคนสู้ผมไม่ได้ เอาไปเบ่งทับคนอื่นเขา และคำสรรเสริญเยินยอถ้ามีคนเขาเคารพนับถือมากก็เอาคำสรรเสริญเยินยอไปข่มขู่ ว่าใครที่ไหนคนที่คุยกับผมเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากเท่าผมไหม ผมมีลูกศิษย์ลูกหามากกว่าถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นกิเลสอย่างหนัก และเวลาสองนาทีหน้านี้นะ ต่อไปก็ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือตบะ เขาให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นโดยตบะนั้น เขาย่อมเมาย่อมลืมสติ ย่อมถือความเมาเอาด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น แม้ข้อที่มีผู้ที่มีตบะถือมั่นยังลาภสักการะและสรรเสริญ ให้เกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเมาลืมสติ ถึงความเมาได้ลาภสักการะสรรเสริญนั้นนี่แหละ ย่อมเป็นอุปกิเลสแก่ผู้มีตบะ สำหรับผู้นี้ก็เหมือนกันเป็นผู้เมาลาภก็ดีสักการะก็ดีสรรเสริญก็ดียศถาบรรดาศักดิ์ก็ดีครึ้ม มีความรู้สึกยังไม่ไปข่มคนอื่นแต่มีความรู้สึกในใจว่าฉันนี่แน่ ฉันมีลาภเยอะมีคนชอบใจมากสรรเสริญเยินยอเยอะฉันมียศถาบรรดาศักดิ์สูง อย่างนี้ก็ตกอยู่ในโลกธรรมจมปลัก แทนที่กิเลสจะหมดไปกิเลสกันเลยหัวไปไหนๆบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ข้อนี้เท่าที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าเป็นปกิเลสอุปะไปเข้าใกล้ไปใกล้มั่นกิเลสถือความเศร้าหมอง รวมความว่าเราเดินก็ไปหาความสกปรกของจิต ฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทุกท่าน จงละอารมณ์นี้จากใจ ถ้ามันละไม่ได้จริงๆให้มันขังอยู่แค่ในใจ อย่าให้ไหลมาถึงปากอย่าให้ไหลมาถึงกาย ถ้าเราทรมานมันอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่มันก็หลุดไปจากใจเราเอง สำหรับวันนี้ เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี